สวัสดีค่ะเจ๊กร ลำเพลิน OFFICIAL ค่ะกับไม่แล้วค่ะฝนตกน้ำท่วมไปแล้วค่ะพุ่น ก็เลยยกเลิกกำลังไปที่อาการเรียบร้อยแล้วเลยค่ะพุ่น เมื่อที่การเรียบร้อยแล้วแต่ว่าฝนมาตก ว่าน้ำท่วมค่ะ สถานที่ราคาอยู่บ้านค่ายค่ะบ้านหนองพะหนองพะว้าค่ะ น้ำได้ฝนเลยตกยกเลยครับพอแหล่ไม่อีกแล้วครับฝนบ่ มาตัวหนึ่ง มาตัวหนึ่ง ทีมงานก็เลยเก็บของค่ะ หอนี่เวทีตั้งเรียบร้อยเก็บเวทีแล้วค่ะ ทีมงานเจ๊ก็เตรียมตัวแล้วค่ะกำลังสิลงของ ฝนก็เลยตกเพิ่นก็เลยยกเลิกแล้วค่ะ เลยเก็บเต็นท์แล้วค่ะ มางเต็นท์แล้วรื้อเต็นท์แล้ว
มันเล่นกระชับเลยแล้วเร็ว
สีน้ำขึ้นรถมาจุ๋ย อืมค่ะเวทีพวกคนที่อยู่ใดใดไว้หางเครื่องอยู่ใดได้ค่ะพวกเรา จืนแสไปเบิดค่ะ อืมแหล่ไม่อีกแล้วครับ ตอนนี้เวทีลงได้ไปไหนค่ะ พวกเราแสไปเบิดหลังเวทีพวกเรา ป่าเขาภูเขาค่ะ พูดค่ะ หัวหลังเวทีวิตนามค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เลยค่ะกับ เวทีเรียบร้อยพอดีเกก่อนลกกลางเต็นท์เรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่า บ้านนี่ก็ฝนมาตกเฮ้ยน้ำท่วมลงยกเลิกค่ะ พอกันนะคะ งาน งานวิ่งควายค่ะ อยู่อำเภอปลวกแดงระยองก็เหรอค่ะ ก็แลไม่ละค่ะฝนตกสามเทียมานี่ ตอนไม้ไม้ก็แห้งอยู่แล้วค่ะ ถอยรถมาไปอย่างดีค่ะบ่ได้เล่นซ้ำ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้เจก่อนละค่ะ เอาดันดันซอยไว้หน่อยสามสี่หมื่น เบื่อน้ำค่ะ เก็บยังเก็บหอยดิ บรรยากาศค่ะวิวงามค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเอาดันๆซ้อมเราสามสี่หมื่นเฮงๆรวยๆทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ มันก็จะมางเวทีเลยครับพอเวทีตั้งเสร็จแล้วทีมงานเจอกันเตรียมตัวแต่ว่า ฝนตกสามสี่เสียมาเนี่ยแห้ง เลยยกเลิกครับมัน เอาคลิปนี้ไปสำนีก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เอาเฮงๆปังๆทุกคนนะคะไว้ส่ำนี้แหละค่ะบ๊ายบาย